สรุปรายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานสายงานการบริหารสถานศึกษา รอบ 6 เดือน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ของนายอาณัติ ผิวสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ดำเนินการบริหารงานวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการปรับปรุงหลักสูตร คัดกรองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ มาเรียนรวม เพื่อเน้นการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้หนังสืออ่านเพิ่มเติมมานีมานะ ส่งเสริมให้นักเรียนสอบ RT NT ONET 100% พร้อมทั้งสอนเสริม เตรียมนักเรียนสอบแข่งขันวิชาการนานาชาติ และการดำเนินการติดตามนิเทศห้องเรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการบริหารกิจการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมการเยี่ยมบ้านนักเรียน สร้างเครือข่ายระบบช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ข้าราชการครูใช้สื่อดิจิทัล และเข้ารับการอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กลยุทธ์ขับเคลื่อน 3S Model S ที่ 1 Smart Director ผู้บริหารนำวิชาการประสานงานเครือข่าย S ที่ 2 Smart Teacher ครูเชี่ยวชาญการสอน S ที่ 3 Smart Student นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ระดมทรัพยากรร่วมกับผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา สร้างสนามเด็กเล่น ติดตั้งโซลาร์เซลล์ในสถานศึกษา พร้อมทั้งได้รับความอนุเคราะห์ในการอยู่เวรในเวลากลางคืน รักษาความปลอดภัยและทรัพย์สินของทางราชการ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้อบรมสัมมนาด้านภาษาอังกฤษ ด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานกพ.การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ส่งเสริมการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โดยใช้กระบวนการ 3S Model เป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 อ่านออกเขียนได้ร้อยละ 90 การรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การบริหารกิจการของสถานศึกษา ตามระเบียบกฎหมายเป็นหลัก ยึดหลักธรรมาภิบาล ร่วมกิจกรรมทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากับชุมชน รวมถึงการแสดงออกในการยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ จากผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดผลดังนี้ ด้านนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับชมเชย ภายใต้หัวข้อ วัยใสหัวใจวิถีพุทธ การอ่านออกเสียงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 คิดเป็นร้อยละ 86.83 การเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 คิดเป็นร้อยละ 83.17 นักเรียนได้รับทุนเสมอภาค จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา 68 คน และได้รับทุนปัจจัยพื้นฐาน นักเรียนยากจน 80 คน ด้านครู ได้รับการพัฒนาความรู้ทางวิชาการ สื่อดิจิทัล มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติงานโดยยึดกฎหมายและจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้รับรางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับชมเชย ภายใต้หัวข้อ วัยใส หัวใจวิถีพุทธ ด้านผู้บริหาร มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการศึกษา ได้รับรางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับชมเชย ภายใต้หัวข้อ วัยใสหัวใจวิถีพุทธ ด้านสถานศึกษา ได้รับการบริจาคสนามเด็กเล่น หลอดไฟโซลาร์เซลล์ติดตั้งในสถานศึกษา ได้รับบริการจากชุมชน ในการอยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้รับรางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านการจัดการเรียนการสอน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ด้านชุมชนและผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้รับการบริการจากสถานศึกษาอย่างทั่วถึงและเสมอภาค มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้รับการเยียวยาอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง